ค่ะเราก็จะเริ่มกันที่พันด้ายเป็นห่วงวงกลมนะคะ เหลือปลายไหมไว้ด้านล่างสักประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้เข็มควักไหมลอดผ่าน ถักขึ้นโซ่ไปทั้งหมดสี่โซ่นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะพันหัวเข็มสามรอบนะคะ เราจะถัก triple crochet พันหัวเข็มสามรอบลงไปใน magic ring นะคะ ควักไหมลอดผ่านทีละสองห่วง ค่ะ แล้วก็ถัก triple crochet พันหัวเข็มสามรอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แทงลงไปใน magic ring ค่ะ แล้วเราก็จะถักขึ้นโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ วนกลับมาแทงที่ magic ring นะคะ เชื่อม ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านไหมที่อยู่บนเข็มนะคะ ถักขึ้นโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ พันหัวเข็มสามรอบค่ะ ถักลงไปใน magic ring triple crochet พันหัวเข็มสามรอบหนึ่งหลักนะคะ รวมกับห่วงโซ่ก็จะเป็นสองหลักนะคะ โอเค ไปต่อค่ะ พันหัวเข็มสี่รอบนะคะ เราจะถัก triple crochet พันหัวเข็มสี่รอบทั้งหมดสองหลักนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมดสี่หลักนะคะ รวมกับหลักห่วงโซ่ โอเค มาต่อในส่วนของด้านบนของปีกผีเสื้อนะคะ ที่เป็นตุ้งติ้งตรงนี้นะคะ เราจะถักขึ้นโซ่ไปทั้งหมดสามหลักนะคะ เอ้ยสามโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วเราก็จะวนกลับมาแทงห่วงโซ่ที่สามนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เราจะแทงแค่หนึ่งเส้นนะคะ ตรงนี้ ควักไหมลอดผ่านแล้วก็ลอดผ่านไหมที่อยู่บนเข็มนะคะ โอเค ถักขึ้นโซ่หกโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ แล้วก็วนกลับมาแทงที่ เมจิกริงเหมือนเดิม ลอดผ่านไหมที่อยู่บนเข็ม มาปีกผีเสื้อฝั่งด้านซ้ายค่ะ เราจะถักขึ้นโซ่ไปทั้งหมดสิบโซ่นะคะ โอเค อ่า พอเราถักมาครบสิบแล้วนะคะ เราจะวนกลับมาแทง อ่า ห่วงโซ่ที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตรงนี้นะคะ แทงแค่หนึ่งหลัก ควักไหมลอดผ่าน แล้วก็ลอดผ่านไหมที่อยู่บนเข็มนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาถัก อ่า triple crochet พันหัวเข็ม สี่รอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วเราก็แทงลงไปใน magic ring เลย ควักไหมลอดผ่านทีละสองห่วงเหมือนเดิมค่ะ โอเค ค่ะ แล้วก็ triple crochet พันหัวเข็มทั้งหมดสี่ครั้งอีกหนึ่งหลักนะคะ ค่ะ แล้วก็ triple crochet พันหัวเข็มสามรอบนะคะ อีกหนึ่งหลักนะคะ ก็จะเหมือนกับอีกฝั่งด้านหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยตรงนี้ปีกด้านบนถักขึ้นโซ่สี่ แล้วก็เชื่อมลงไปในจุดเดิมเลยนะคะ ควักไหมลอดผ่าน โอเค แล้วเราก็จะถักขึ้นโซ่สี่นะคะ ในส่วนของอ่าด้านล่างนะคะ ปีกด้านล่าง ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะ พันหัวเข็มสามรอบ ถักสอง triple crochet ที่พันหัวเข็มสามรอบนะคะ ลงใน magic ring ค่ะ แล้วเราก็ถักขึ้นโซ่สี่นะคะ แล้วก็เชื่อมเลยค่ะในจุดเก็บงานตรงนี้แทงลงไปใน magic ring สี่ลอดผ่านนะคะ ควักไหม ลอดผ่านอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงไหมขึ้น ตัดด้ายได้เลยนะคะ เราก็เหลือปลายไหมไว้เก็บงานนะคะ โดยประมาณนะคะ ตรงนี้น้องปูก็จะดึงนะคะ ให้แน่นเลย แล้วก็ในส่วนของตรง magic ring ตรงนี้ที่เป็นสายนะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ โอเค ผีเสื้อของเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ part แรก ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็ทำการเย็บเก็บงานได้เลยนะคะ เข้าไปด้านในนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ หรือว่าใครจะผูกรอบนึงก่อนแล้วค่อยเย็บก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาถักต่อในส่วนของ part ที่สองกันนะคะ ในส่วนของ part ที่สองนะคะ เราจะถักต่อในส่วนของหลักที่สองนะคะ ต่อจากหลักห่วงโซ่นะคะ ก็จะเป็นด้านบนหัวหลักตรงนี้นะคะ ซึ่งเราจะแทงแค่หนึ่งเส้นนะคะ back loop ด้านหลังตรงนี้ โอเค แล้วเราก็ใช้ไหมสีดำนะคะ เหลือปลายไหมไว้ด้านหลังนะคะ เล็กน้อยนะคะ ควักไหมลอดผ่าน ถักขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ พันหัวเข็มน้องปูจะถัก อ่า half double crochet นะคะ ลงในจุดเดิมตรงนี้นะคะสำหรับหลักแรก half double crochet นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ next ตรงนี้นะคะ เราแทงแค่หนึ่งเส้นนะคะ อย่าลืมถักทับปลายไหมตรงที่เราเหลือไว้ด้วยมาด้วยนะคะ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านค่ะ แล้วก็ next นะคะ ถัก single crochet ค่ะ เหมือนเดิม อ่า ก็คือ half double crochet single crochet แล้วก็ single crochet นะคะ อ่า มาสอบมาต่อนะคะ ในส่วนของช่วงปีกด้านบนตรงนี้นะคะ เราจะถักทั้งหมดสามโซ่นะคะ แล้วเราก็จะวนมาแทงนะคะ ในส่วนของ ปีกด้านบนตรงนี้นะคะ อ่า สังเกตดูนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่มันติดกับ อ่า ริมด้านบน เราไม่ได้แทงตรงนี้นะคะ เราจะแทงถัดมาตรงนี้ หนึ่งเส้นนะคะ เหมือนเดิม back loop ด้านหลัง ควักไหมขึ้นมา ถัก single crochet นะคะ ค่ะ ต่อจาก single crochet นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะถัก half double crochet นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็แทงลงไป next half double crochet นะคะ เราสอนถักไหมสีดำนะคะมันก็จะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะคะ ต้องขอโทษทุกคนด้วย แต่ว่ายังไงน้องปูจะใส่ pattern มาให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ next ถัดมาค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งรอบนะคะ ถัก double crochet นะคะ ควักไหมลอดผ่านสองห่วง สองห่วงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมาถึงในส่วนของช่วงกลางนะคะ ช่วงกลางตรงนี้นะคะ เราจะถัก triple crochet ที่พันหัวเข็มสองรอบนะคะ แล้วเราก็จะแทงลงไปในจุดกลางของตัวผีเสื้อตรงนี้เลยนะคะ น้องปูจะแทงมาตรงกลางตรงนี้ แทงแค่หนึ่งเส้นด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ ควักไหมลอดผ่านสอง ผ่านสอง ผ่านสองนะคะ แล้วเราก็จะถักขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ถัก triple crochet พันหัวเข็มสองรอบอีกครั้งนะคะ แทงที่จุดเดิมนะคะ โอเคค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ตรงนี้เราจะมานับหลักลงมาทั้งหมดสามหลักนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวที่ติดกับตัวตุ้งติ้งเนาะ เราจะนับหลักตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ หลักที่สามตรงนี้เราจะพันหัวเข็มแล้วก็ถัก double crochet ลงไปนะคะ ก็ผ่านสอง ผ่านสองค่ะ next ถัดมาพันหัวเข็มหนึ่งรอบ ถัก half double crochet นะคะ half double crochet ค่ะ แล้วก็ next ถัดมาถัก single crochet นะคะ ให้มันเหมือนอีกฝั่งด้านหนึ่งเลย โอเคค่ะ ในส่วนของช่วงตุ้งติ้งตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ช่วงปีกนะคะ เราจะถักขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ วนกลับมาแทงตรงนี้นะคะ ด้านบนหัวหลักฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะแทง ลงไปเลย single crochet นะคะ ค่ะ single crochet ที่หนึ่งแล้วก็ single crochet ที่สองนะคะ next ถัดมา single crochet ที่สองนะคะ ด้านบนหัวหลักที่สองนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ถัดมาค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งรอบ เราจะถัก half double crochet นะคะ ควักไหมลอดผ่านทั้งหมดเลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็สังเกตดูนะคะ ทุกช่วงที่เราถักมันจะเป็นสามหลักนะคะ ตรงนี้ก็สามหลัก ฝั่งนี้ก็จะเป็นสามหลักนะคะ แล้วเราก็จะถักขึ้นโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ พันหัวเข็มค่ะ เราจะถัก double crochet นะคะ แทงด้านบนหัวหลักห่วงโซ่ตรงนี้เลย หนึ่ง สอง สาม นะคะ นับจากด้านล่างนะคะ มันเป็นสี่หลักเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แทงด้านบนหัวหลักด้านบนสุดเลยนะคะ ถัก double crochet แล้วก็ next ค่ะ พันหัวเข็ม ถัก half double crochet แล้วก็ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นหลักนี้นะคะ หลักนี้ก็จะเป็นหลักตรงกลางนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะถัก double crochet นะคะ ลงไป แล้วก็ ถักขึ้นโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มค่ะ ถักลงที่จุดเดิมนะคะ ก็คือจุดที่เราถัก ที่น้องปูบอกว่าเป็นช่วงกลางนะคะ หลักเดิมเลย ค่ะ ก็ ช่วงมุมก็จะได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ สามหลัก แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะคะ อ่า next ถัดมาค่ะ เราก็จะถัก half double crochet พันหัวเข็มหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ ถัก half double crochet แล้วก็พันหัวเข็ม ถัก double crochet นะคะ next ถัก double crochet ค่ะ แล้วก็จะได้สามหลักแบบนี้นะคะ สามหลัก ตรงนี้สามหลัก ตรงนี้สามหลักนะคะ ค่ะ พอมาถึงด้านล่างตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ระหว่างถักสามโซ่นะคะ แล้วเราก็ถัก double crochet นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งรอบนะคะ ในส่วนของจุดที่แทงนะคะ เราก็มานับห่วงโซ่นะคะ ดูให้ดีนะคะ ว่าเป็นด้านบนสุดของห่วงโซ่แถวนี้นะคะ ก็จะเป็นหลักนี้นะคะ โอเค ถัก double crochet next พันหัวเข็มหนึ่งรอบนะคะ half double crochet แทงผิดจุดนะคะ half double crochet โอเค ค่ะ ถัดมา ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงกลางนะคะ หลักกลางนะคะ เราจะพันหัวเข็ม ถัก double crochet นะคะ แล้วก็ถักขึ้นโซ่สาม พันหัวเข็ม แทงที่จุดเดิมนะคะ ในส่วนของช่วงมุมตรงนี้ ค่ะ โอเค แล้วก็จะได้ครบทั้งหมดสี่มุมแล้วนะคะ ใช่ ก็ถักต่อเลยค่ะ พันหัวเข็ม ตรงนี้เราจะถัก half double crochet นะคะ ลอดผ่านทั้งหมดเลย พันหัวเข็ม ถัก double crochet ค่ะ ลอดผ่านสอง ผ่านสองค่ะ โอเค ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนอีกฝั่งด้านหนึ่งถักขึ้นโซ่สาม ค่ะ แล้วเราก็จะทำการเชื่อมนะคะ ในส่วนของการเชื่อมตรงนี้นะคะ มันจะเป็นในส่วนของหลักจุดแรกเลยนะคะ น้องปูก็จะแทงลงไปสอง ตรงช่วงกลางเลยนะคะ นี่มันจะเป็นหลักแรก แล้วก็ทำการเชื่อมนะคะ ควักไหมลอดผ่านไหมที่อยู่บนเข็ม ถักขึ้นโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มค่ะ next เราจะมาแทง double crochet นะคะ double crochet ที่หนึ่ง พันหัวเข็ม next double crochet ที่สอง โอเค ค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมดสามหลักนะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สามหลักนะคะ อ่า แล้วเราก็จะมาต่อในส่วนของช่วงมุมนะคะ ช่วงมุม อ่า ด้านบนปีกผีเสื้อตรงนี้นะคะ ค่ะ ช่วงมุมนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะถัก double crochet เราจะถัก double crochet นะคะ แล้วก็ถักขึ้นโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พันหัวเข็มถัก double crochet ลงที่จุดเดิมนะคะ โอเค ค่ะ โอเค รวมกับหลักช่วงมุมนะคะ ตรงนี้เราก็จะเป็นทั้งหมดสี่หลักนะคะ ฝั่งนี้ มาต่อค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราจะถักไปทั้งหมด อ่า เก้าหลักนะคะ แทงลงไปตรงนี้นะคะ นับไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักที่ห้าเราจะแทงตรงช่วงกลางนะคะ ระหว่างหลักตรงนี้นะคะ ห้า แล้วก็ด้านบนหลักค่ะ หก เจ็ด แปด แล้วก็หลักที่เก้าค่ะ ก็จะถึงช่วงมุมพอดีนะคะ ในส่วนของช่วงมุมตรงนี้เราก็จะถักเหมือนกับมุมฝั่งด้านนี้เลยนะคะ ก็คือ double crochet ขึ้นสามโซ่แล้วก็ double crochet ลงในจุดเดียวกันนะคะ เราจะถักวนรอบนะคะ ทั้งหมดสามครั้งนะคะ จนมาถึงตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น pattern เดียวกันเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ double crochet ช่วงมุมค่ะ ขึ้นสามโซ่ แทงที่จุดเดิม double crochet แล้วก็ต่อมาเก้า double crochet นะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ที่เป็นห่วงโซ่สามโซ่นะคะ เราก็จะถักไปทั้งหมด สาม เอฟ นะคะ ก็คือ สาม double crochet นะคะ หนึ่ง สอง สาม ใช่ หกแล้วนะคะ เจ็ด แปด เก้า นะคะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นช่วงประมาณนี้นะคะ ช่วงมุมค่ะ ต่อเลย หนึ่ง แล้วก็โซ่สามนะคะ แทงที่จุดเดิม แล้วก็แทงด้านบนหัวหลักสามหลักเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของช่วงโซ่ตรงนี้นะคะ สามโซ่แล้วก็ถักไปสามหลักนะคะ ค่ะ โอเค ช่วงมุมนะคะ พอเราถัก อ่า สามโซ่แล้วก็ถัก หนึ่ง เอฟ เสร็จนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะปิดด้วย หก double crochet นะคะ เรียงต่อนะคะ ก็ด้านบนหัวหลักเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ระหว่างหลัก สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ โอเค วนรอบก็จะเป็น อ่า ครบนะคะ ทั้งหมดนะคะ เท่าๆกันเลยนะคะ โอเค แล้วเราก็จะมาเชื่อมต่อนะคะ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะคะ น้องปูก็จะแทงด้านบนหัวหลักห่วงโซ่ที่สามตรงนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เอาก็คือด้านบนห่วงโซ่นะคะ แล้วก็แทงลงไป ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านนะคะ แล้วก็ดึงไหมขึ้น ตรงนี้น้องปูจะตัดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทำการ อ่า เก็บมุมตรงนี้นะคะ ดึงไหมขึ้นตรงนี้นะคะ อ่า ปลายไหมตรงนี้นะคะ ที่เราเชื่อมกับห่วงโซ่นะคะ เราก็จะมานับหลัก หนึ่ง สอง สาม นะคะ น้องปูจะแทงเข้าไปหลักที่สาม ควักปลายไหมที่เราดึงขึ้นเมื่อกี้นะคะ ลอดผ่านไปไปด้านหลังค่ะ ไหมสีดำเนาะ เห็นไม่ค่อยชัดเลย แล้วก็เรามาแทงที่จุดเดิมนะคะ จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ควักปลายไหมตรงนั้นกลับมานะคะ เพื่อที่จะทำให้ เอ่อ ไม่มีรอยต่อเนาะ ไม่มีการเชื่อมต่อ แล้วก็จะได้จำนวนหลักเท่าๆกันทุกฝั่งนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ อืม ค่ะ ก็มาต่อในส่วนของ part ที่สามนะคะ ในส่วนของ part ที่สามก็จะเป็นในส่วนของการต่อเชื่อมต่อชิ้นงานนะคะ แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการวิธีการต่อนะคะ อ่า ในส่วนของการต่อนะคะ ตรงนี้น้องปูก็ถักสีดำมาแถวที่สองแล้วนะคะ หนึ่งมุมนะคะ แล้วก็มาถึงช่วงมุมที่สองตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อมเข้ากับตัวชิ้นงานตรงนี้ เดี๋ยวเรามานับหลักกันก่อนนะคะ เราครบทั้งหมด สิบเอ็ด หลักไหมนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด กับหลักที่เราถักช่วงมุมไปหนึ่งหลักนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะเชื่อมค่ะตรงนี้ น้องปูจะถักขึ้นโซ่หนึ่งนะคะแล้วก็ทำการเชื่อมกับผีเสื้ออีกแผ่นหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราจะเอาด้านหลังประกบเข้าหากันแบบนี้นะคะ ด้านหน้าแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็ แทงลงไปตรงช่วงมุมของอีกฝั่งเลยค่ะ ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ควักไหมลอดผ่านนะคะ ถักขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ พันหัวเข็ม แทงลงที่ช่วงมุมนะคะ ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ next ถัดมา แล้วก็ถักตามแพทเทิร์นปกติเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ โอเค พอมาถึงด้านบนหัวหลักที่สามตรงนี้นะคะ รวมกับหลักช่วงมุมมันจะเป็นสี่หลักเนาะ เราก็จะมาเชื่อมกับอีกฝั่งด้านหนึ่งนะคะ อ่า ในส่วนของการเชื่อมนะคะ น้องปูจะนับของอีกฝั่งด้านหนึ่งมาแค่สามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมด้านบนหัวหลักตรงนี้เลยนะคะ แทงลงไป ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ลอดผ่านนะคะ พันหัวเข็ม next ค่ะ ถัดมา ถักสามหลักตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ โอเค แล้วก็มาเชื่อมค่ะ เหมือนเดิม ตรงนี้เราจะแทงหลักสุดท้ายของตรงช่วงระหว่างตรงนี้ก็คือหลักนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นหลักนี้ แทงด้านบนหัวหลักไปเลย แล้วก็ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่าน พันหัวเข็มค่ะ next ถัดมาเหมือนเดิม ถักสามหลัก แทงผิดจุดนะคะ ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็หลักสุดท้ายค่ะ ก็คือหลักที่สี่ก็จะเป็นหลักช่วงมุมนะคะ ตรงนี้ ถักไปหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมช่วงมุมด้านล่างได้เลยนะคะ เหมือนเดิม ลอดผ่าน แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็วนมาด้านล่างนะคะ พันหัวเข็ม ถัก double crochet ลงที่ช่วงมุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็จะได้ชิ้นงานที่เชื่อมต่อกันประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ปลายไหมด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยเก็บงานนะคะ หรือว่าก็มาดูว่าเราสามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะ โอเค ด้านล่างตรงนี้ถักต่อมาค่ะ สามหลักเหมือนเดิม ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ สามหลักเหมือนเดิมค่ะ หก แล้วก็ถัดมาสามหลัก หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ช่วงมุมค่ะ แล้วก็สามโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม แทงช่วงมุมอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะ ปิดท้ายก็เหมือนเดิมค่ะ ถักไปทั้งหมดหกหลักนะคะโอเคค่ะ แล้วเราก็จะทำการเชื่อมต่อนะคะ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะคะ เราก็จะแทงด้านบนหัวหลักสุดท้ายตรงนี้เลย แล้วก็ควักไหมลอดผ่าน แล้วก็ลอดผ่านไหมที่อยู่บนเข็มนะคะ ตัดไหม ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ดึงไหมขึ้น แล้วก็นับไปสามหลัก หนึ่ง สอง สาม ควักไหม ลอดผ่าน แล้วก็ดึงไหมลงมานะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จะได้จำนวนหลักที่เท่าๆกันนะคะ โอเค ก็ให้เพื่อนๆถักเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ ค่ะน้องโปก็เชื่อมกลับมาครบแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ชิ้นงานประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็มาต่อในส่วนของ part ที่สี่นะคะ ก็คือ part สุดท้ายของการถักสายนะคะ รัดนะคะ ตรงนี้น้องปูก็จะแทงลงไปช่วงมุมเลยนะคะ แล้วเราก็จะเหลือปลายไหมไว้ด้านหลังนะคะ โดยประมาณ ควักไหมขึ้นมาถักขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ พันหัวเข็มน้องปูจะถัก half double crochet ลงในช่วงมุมตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้การขึ้นแถวที่สองมันเห็นได้ชัดเนาะโอเคค่ะ ถัดมาค่ะ แทงด้านบนหัวหลักค่ะนับเป็นสอง ค่ะ ถักถักทับปลายไหมตรงนี้มาด้วยนะคะ สาม สี่ค่ะ ก็ให้เพื่อนๆถักเรื่อยๆนะคะ มาจนถึงริมฝั่งด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาถึงหลักสุดท้ายนะคะ ช่วงมุมตรงนี้นะคะ น้องปูก็ถัก half double crochet ช่วงมุมเหมือนเดิมนะคะ ให้เหมือนกับจุดเริ่มต้นเนาะ โอเค ค่ะ แล้วก็จะได้ทั้งหมด สิบสาม หลักนะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนมาถึงฝั่งด้านซ้ายนะคะ ถักขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ พลิกชิ้นงานมาฝั่งด้านนี้นะคะ เราจะทำการเว้นหนึ่งหลักนะคะ ก็คือหลักตรงนี้นะคะ มาแทงหลักที่สองนะคะ แล้วก็สลิปข้ามมา skip ข้ามมานะคะ นับ หนึ่ง สอง หรือเราไม่ต้องนับก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไงก็คือเราก็เว้นมาแค่หนึ่งหลักนะคะ แล้วเราก็ถักไปจนถึงอีกริมฝั่งด้านหนึ่งเลยนะคะ จนสุดริมอีกฝั่งเลยนะคะ ก็คือในแต่ละแถวมันจะลดจำนวนลงแค่หนึ่งหลักนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้น้องปูก็ถักมาจนถึงริมสุดฝั่งด้านนี้นะคะ ก็เป็น single crochet แล้วก็ถักขึ้นโซ่หนึ่งพลิกชิ้นงานค่ะ เว้นหนึ่งหลักเหมือนกันนะคะ มาแทงหลักที่สองตรงนี้นะคะ ค่ะก็ให้เพื่อนๆถักลดหลักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในส่วนของการถักสาย ยาวผูกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจำนวนมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ค่ะพอถักมาถึงช่วงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ ในส่วนของตรงที่เราเหลือปลายไหมไว้ตรงนี้เราสามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็ ถักขึ้นโซ่นะคะสำหรับสายยาวนะคะ ก็น้องปูจะถักสายโซ่ไปทั้งหมดห้าสิบโซ่นะคะ ค่ะพอถักครบทั้งหมดห้าสิบโซ่นะคะ เราก็จะถัก X วนกลับนะคะ ก็แทงด้านบน ค่ะก็ให้เพื่อนๆถักไปเรื่อยๆนะคะ จนไปถึงจุดเชื่อมนะคะ ค่ะถักสายบนกลับมาเสร็จนะคะ ก็อย่าลืมว่าดูว่าอันไหนเป็นฝั่งด้านหน้าฝั่งด้านหลังนะคะเผื่อมันพลิกอยู่เนาะตอนนี้เราก็จะมาเชื่อมนะคะ ในส่วนของการเชื่อมนะคะ ตรงนี้เราก็จะแทงเข้าไปตรงด้านบนตรงนี้เลย แล้วก็ควักไหมลอดผ่าน ควักไหมลอดผ่านไหมที่อยู่บนเข็มนะคะ ดึงไหมขึ้นตัดได้นะคะ แล้วก็ สามารถเย็บเก็บงานได้เลยนะคะ ใช้เข็มเย็บเก็บงานได้เลย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สายอีกฝั่งด้านหนึ่งเราก็จะถักเหมือนกันกับฝั่งด้านนี้นะคะ